สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Veloz นะคะ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ภายนอกสีขาวแบบนี้ ลูกค้านะคะเลือกเป็นภายในนะคะ ให้เบาะเป็นสีน้ำตาลชาหรูๆแบบนี้ พร้อมกับตัวปูพื้นที่เป็นสีดำด้ายดำ ให้ดูแลรักษาง่ายค่ะ อย่างตัวหุ้มเบาะนี้เราทำเป็นชุดสวมทั้งหมดนะคะ สวมทับคลุมเบาะเดิม หลายๆคนถามอันนี้สวมจริงหรอ ทำไมตึงจัง แน่นจัง เนียนไปกับเบาะเลยนะคะ ต้องตอบเลยว่านี่คือชุดสวม วันหนึ่งไม่ใช้สามารถถอดออกได้นะคะ กลับไปใช้เบาะเดิมได้ ส่วนใหญ่ที่เขาสวมกันเนี่ยเพื่อรักษาเบาะเดิมนะคะ กันเลอะกันสิ่งสกปรกได้ แบบพวกกันขนมกันเศษฝุ่นดูแลรักษาง่ายนะคะ จัดได้เลยสำหรับหุ้มเบาะแบบสวมแบบตรงรุ่น งานตรงรุ่นเนี่ยก็คือทรงเบาะใครทรงเบาะมันไม่สามารถใส่ด้วยกันข้ามรุ่นได้ โดยที่สวมตรงรุ่นนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือจะไม่ย้วยไปย้วยมาเลยค่ะ คือแนบแน่นไปกับเบาะเลยนะคะ ทรงเบาะมาแบบไหนเราทำแบบนั้น ด้วยงานของ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ เนี่ยเวลาแกะแบบนะคะ เราจะแกะตามทรงเบาะจริงทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นความกว้างความหนาตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เราขึ้นแบบตามเบาะจริงเท่านั้น ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ตามที่ชอบเลย อย่างตัวนี้เป็นลายแบบสปอร์ตนะคะ ก็จะมีเว้าตรงนี้มีขีดตรงนี้นะคะ หรือถ้าไม่ชอบลายนี้ก็มีลายอื่นๆให้เลือกค่ะ แล้วก็มีสีหนังให้เลือก10กว่าสีเลย สามารถเลือกที่ชอบได้เลยนะคะ นี่อันนี้คืองานคู่หน้า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน นี่คือตอนที่2นะคะ อย่างตอนที่2ก็จะมีหัวหมอนทั้งหมด3ใบนะคะ แบบนี้เลย สามารถพับใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังของเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะมีกระเป๋าให้2ใบซ้ายแล้วก็ขวา สามารถใส่สิ่งของได้ค่ะ นี้ใส่พร้อมปูพื้นที่เป็นรุ่น 6D นะคะ ปิดเต็มทุกซอกทุกมุมเลย เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่3กันด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาพับให้ ด้านหลังของเบาะทั้งหมดนะคะ จะเป็นสวมทับเต็มตัวแบบนี้เลย ปิดทับพรมเดิมไปเลยนะคะ ด้านหลังเบาะแถวที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปิดเต็ม ปูพื้นก็จะใส่ถึงท้ายหลังสุดนะคะ ที่วางของด้วย หลังจากที่พับยกเบาะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัวปูพื้นของคาร์ไบ แล้วก็เบาะตอนที่3ของตัว VELOZ นะคะ ก็จะเป็นไปตามรูปทรงเบาะเดิมเลย หากใครชอบใครสนใจนะคะกำลังหาหุ้มเบาะสวยๆ แบบไม่ใช่ free size เป็นแบบตรงรุ่นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ LINE @car99 หรือว่าเบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้เลย ร้านเราอยู่ที่ลาดพร้าว 124 แยก 9 นะคะ เป็นโรงงานผลิตโดยตรงค่ะ ผลิตงานตรงรุ่นเท่านั้น สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ